ยื่นเข้ามาเอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็สติ๊กไปแล้วแท่งหนึ่งไงแม่ไอ้ป้าจะให้พี่ม่าเขา เอาเหรอ โอ้ไม่ต้องกระโดดนะอ่ะค่อยช้ามาให้พี่ม่าเขากินมั่งเออเรากินเยอะจนอ้วนต้วนแล้วเนี่ย ดูเห็นไหม เอาอีกป่ะมา อ่ะ มา อ่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีก่อนแพนกาแฟออกไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนพ่อสอนไว้ว่าไง อ่ะมาสวัสดีก่อน นะกาแฟ อ่ะสวัสดี สวัสดีพี่ก่อน กาแฟเอาไปกับลุง
แบบนี้มาอันนี้มา
ไปทางโน้น วันนี้ไม่ให้เป็นหน้ากล้องไปหาลุงไปหาลุงน้องนู่นไปไป
มานี่มา อันนี้เร็ว
อ่ะ เฮ้ย ดูมันดิโอ๊ยกาแฟ ไม่เอาถอย เอาไม่เอาป้าจะให้พี่ม่าเขาอาม่า เฮ้ย กินเรียบร้อยเห็นไหมน่ะ
อันนี้
ไปนู่นเลยไปหาลุงน้องนู่นไป
มานี่เลย
ไป โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะไปไหนแล้ววะ ดูเคี้ยวดูเคี้ยว
นี่
ป้าไม่มีแล้ว
ฮะฮะฮะ จะดีจะดิ้นจริงๆมึง
ขโมยน่ะ
เดี๋ยวโดนแบบเมื่อวานนะเดี๋ยวโดนแบบว่านะ
โอ้โหแล้วมันจะคลิปมันจะน่าดูไหมเนี่ย
โอ้โหกระเดกไปหมดเลยมึงนี่
เออ เวียนหัวไม่ให้เรามันสายไปสายมา
ผู้หญิงมะเนี่ย
อ่ะมามานี่มาหาพี่มา มา อ่ะ
มาเล่นมันเขาหน่อยดิ สั่งสอนหน่อยดิ
มาเนี่ยเขาเป็นลูก ตาจ๋าไอ้ฟุกเขาลูกตาจ๋า แล้วแฟนนี่เขาลูกนาโต้ง <laughs> เพราะฉะนั้น เราต้องลำดับญาติกันให้ถูก พอนะ พี่ฟุกส่วนพี่ฟุกเนี่ยเขาตามแม่ ตามยายจ๋าออกไปข้างนอกเวลายายจ๋าเขาขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยไอ้ฟุกเขาจะตามไปรับไปส่ง ตลอดทุกครั้งเขาจะมีหน้าที่ของเขาแล้วเขากลับมานอนส่วนมาม่านี่เฝ้าบ้าน อ่ะมาม่าเขาชอบนะป้า
มีข้าวเหนียวหน่อยก็ดี
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แต่บาม่าชอบนะป้าก็ชอบนะคือขนมพี่แนทเนี่ยคนกินได้หมากินดีนะแม่โอแย่งแพนด้ากินเนี่ย ป้าก็แย่งเห็นปะ
หอมหอม
มันจะแบบ ทำเหมือนของคนอะ หมายความว่าอบแห้งสะอาดนะแต่ว่าไม่ปรุงรสนะ
เยี่ยมมาก มาก
เห็นไหม
พอพอ
อ่ะพอ
พอ จบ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 ไหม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  จบไหม